สวัสดีจ้า สวัสดีต้นเดือนกรกฎาคมแล้ว ยังไม่ได้เปิดกล่อง Qoqobox เดือนมิถุนาเลยนะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เปิดกล่องของเดือนมิถุนาแล้วก็รีวิวสั้นๆของเดือนอพฤษภาที่เราลองใช้ไปแล้วว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบบ้าง สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Qoqobox คืออะไรนะคะ ลองย้อนกลับไปดูของเดือนพฤษภาเนาะ เรามีแนะนำแล้วก็ มีพูดถึงไว้ด้วยว่ามันคืออะไร service beauty แบบไหนยังไงนะคะ ลองกลับเข้าไปดูคลิปเก่าเนาะ เริ่มจากตัวที่ชอบมากก่อนนี่เลย Laneige เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทาดา แหว่งไปหมดแล้ว <laughs> มันหายไปแล้ว สี่ช่องนะคะ ที่ยังเหลืออยู่คือเป็นตัว cleanser ตัวนี้เป็นในไลน์ของ เอ่อ Beauty Journal นะคะ เป็นเติมน้ำให้ผิว ที่เราลองใช้ไปแล้วก็จะมีพวกแบบ Essence Gel Cream Sleeping Pack ไอ้ Sleeping Pack เนี่ย love มากเลยนะ คือ เอ่อ Sleeping Pack คือการลงเหมือนเรา mask หน้า แล้วก็หลับนอนไปเลยนะคะ แล้วก็เช้ามาตื่นมาค่อยทำความสะอาดผิว ซึ่งหน้าแบบนิ่มๆ เด้งๆ มากชอบมากตัวนี้คงได้เสียตังค์เดี๋ยวไปซื้อเองก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็น make up นะคะ เป็น บี บี ครีมที่โอเค เข้ากับสีผิวเราได้ก็ชอบนะคะ ตัว cleanser ที่เหลือไว้เพราะว่ายังมีตัว cleanser ที่ใช้อยู่ยังเยอะอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ ก็ถือว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่ชอบมากนะ ตัวต่อไปอันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน จอยโกะนะคะ เป็น ทรีทเมนต์ผม ก็คือสระผมแล้วหมักไว้ เราจะใช้ตอน ทำอบไอน้ำด้วยตัวเอง มีเครื่องอบไอน้ำด้วยตัวเองนะคะ ก็คือหมักผมไว้แล้วก็ ใช้ผ้าขนหนูคลุมผม อบผมนะคะ กลิ่นก็หอมดี แล้วก็ทำให้ผมนิ่มดี ด้วยความที่ตอนนี้ผมเราแบบว่า มันยาวแล้วอะ เออ หลอดขนาดนี้ก็เลยใช้ได้แค่สามครั้ง นะ ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ชอบ ต่อไปที่ใช้ไปนะคะ มี Benefit Eye Cream ตัวนี้ ตัวนี้ชอบที่มันไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีน้ำหอมแบบ ทำให้ตีอะไรกันบนผิวให้เวียนหัว แล้วก็ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องริ้วรอยก็ เอ่อ เรายังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเท่าไหร่ก็เลย เรื่องความชุ่มชื้นไปก่อน รีวิวความชุ่มชื้นไปก่อนนะคะ สำหรับตัวที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะมีน้ำหอมนาตาลีนะคะ ที่เราจะเอาพกติดกระเป๋าไว้แล้วก็ลืม แล้วก็มีของดาวหน้าช้างที่เป็น เอ่อ บำรุง ผิวนะคะ ก็ใช้ไปบ้างนิดๆหน่อยๆติดกระเป๋าแต่มันยังไม่หมด ก็หอมหอมดีค่ะ ก็โอเคอยู่ สำหรับเดือนพฤษภาก็ถือว่า อืม ใช้ได้ชอบหลายตัวเลยนะ
Someday I wish upon the star And wake up where the clouds are far behind.
ต่อไปมาเปิดกล่องของเดือนมิถุนา ชา อีกแล้วครับท่าน ไปรษณีย์สั่งจ่ายครั้งที่สอง เพราะว่าไม่อยู่บ้านอีกแล้ว อืม ก็เลยให้เขามาส่งใหม่นะ เริ่มเหมือนเดิมนะคะ มี greeting card มาให้นะคะ ก็สวัสดีค่ะคุณทอฟฟี่ เอ่อ เดือนที่ผ่านมาทีมงาน Qoqobox ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพราะว่ามีเพื่อนใน Beauty Community เยอะขึ้นมากๆเลย นี่ก็ ก็จะเป็นการแบบ greeting อ่า ทักทาย แล้วข้างหลังก็จะเป็น list ของที่มาในกล่อง ซึ่งเรายังไม่ดูตอนนี้ จะรอลุ้นในกล่องเอา เริ่มจากอันนี้เลย กล่องดำ จากแบรนด์ punpuri ใช่ แบรนด์ไทยค่ะ อ่านเผินๆจะเหมือนแบบแบรนด์ฝรั่ง แพนปุริ อะไรอย่างงี้ เป็น punpuri ค่ะ เป็น เอ่อ เขาเป็นสปาด้วยนะ มาเป็นหลอดเงินๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ต้องดูรายละเอียดแล้วล่ะ อ่า เป็น Hand and Nail Cream ค่ะ เป็นครีมบำรุงมือและเล็บ นี่ จะเป็นครีมขาวๆค่ะ ชุ่มชื่นดีนะ แล้วก็ซึมเร็วด้วยค่ะ กลิ่น โห กลิ่นแบบไทยๆเลยอะ กลิ่นเหมือนดอกไม้ ดอกไม้ไทยอะค่ะ กลิ่นแบบ อะไรนะ อะไรอะ มะลิ ผสมกับ ที่ดอกที่มันบานตอนกลางคืนที่หอมๆอะ นึกไม่ออกอะ นั่นแหละ กลิ่นจะแบบหอมเย็นๆไทยๆอะค่ะ ดีเลย อันนี้จะได้ใช้ พกติดกระเป๋าได้ด้วย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา คือไว้เล็บนู่นนี่นี่นั่น แล้วก็หัก หักเป็นนิ้วนิ้วอะ นึกออกปะ คือหักนิ้วเดียว และจะแบบตัดสั้นนิ้วเดียวก็น่าเกลียด มันก็เลยต้องแบบค่อยๆเล็มนิ้วอื่นไปด้วยดีๆ เดี๋ยวจะได้ใช้นะคะ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ full size ของเขาคือ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ตัวนี้ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ทดลอง แล้วก็มี voucher มาให้ด้วยนะคะ เป็น gift certificate จาก punpuri นะคะ ก็มีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับซื้อ product ของ punpuri แล้วก็ใช้บริการใน punpuri ออร์แกนิกสปาด้วยนะ ชิ้นต่อไปเป็น L'oreal Paris น้องจ้อยมาก จ้อยจิ๋ว นี่ เป็น L'oreal Youth Code Pre-Essence นะคะ เป็นเซรั่มฟื้นบำรุงผิวถึงชั้นต่อชั้นประสิทธิภาพทุกขนาดบลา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 ให้ผิวเรียบเนียนขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ ผิวกระจ่างใสขึ้นภายในหนึ่งเดือน ดูแลผิวให้อ่อนวัยขึ้น ขนาดจริงอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นน้องจ้อยของเราก็ ห้ามิลลิลิตร เท่านั้น แต่พวกเซรั่มอะค่ะมันใช้ไม่เยอะ มันก็จะเป็นใสๆแล้วก็ซึมลงผิวเลยอะค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นมีอะไรไม่รู้ข้างในด้วย อ่า เป็นคูปองลดราคานะคะ พิเศษลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Day and Night Cream หนึ่ง ชิ้นเมื่อซื้อ Use Code ในใบเสร็จเดียวกันนะจ๊ะ อันนี้คงได้ลองอยู่แล้วแหละ น้องจ้อยน้อยนะ เดี๋ยวเดือนหน้ามาว่ากัน โอเค ต่อไป ต่อไป นี่ mask หน้านะคะจาก anne semonin เป็นแบรนด์ high-end จากฝรั่งเศสนะแบรนด์นี้ ก็มีให้สี่ mask เลย หนึ่งซอง นี่ไงบอกอยู่ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ ก็สองหน้า อืม ได้ได้สองหน้า ต่อหนึ่งซองนะ เดี๋ยวมาอ่านสูตรให้ฟัง ก็จะมีสูตร เอาภาษาไทยเลยนะ มีเป็น เอ่อ ลดสิวกระชับรูขุมขน หนึ่งสูตรนะคะ เป็น mineral mask อันไหนวะ อันนี้ แล้วก็ เอ่อ ผลัดเซลล์ผิว ทำความสะอาดผิวอันแรกนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว moisturizing อันนี้ แล้วก็เจล mask อันสุดท้ายเป็น collagen radiance อ้อ เขามีแนะนำด้วยนะคะว่า เอ่อ mask พวกนี้สามารถผสมกันเองได้ด้วยนะ สมมติว่านะ ถ้าอยากได้ความสดใสเปล่งปลั่งก็ให้ผสม mineral กับเจล mask สำหรับสาวผิวผสมนะคะ ก็เอาเจล mask เนี่ย เจล mask ทาบริเวณ T-zone จืดๆ แล้วก็ ครีม mask ทาใน U zone U zone ก็คือส่วนนี้ นี่ สำหรับบำรุงผิวที่พอดีพอเหมาะ โอเค อันนี้ลองแน่นอน full size อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาท อืม มา มาต่อที่ make up ของเรา make up จาก L A Color Mineral Eyeshadow นะคะ อันนี้น่าจะเป็น full size เลย เป็นขนาดจริงนะคะ เป็นขนาดจริงเลยราคา สองร้อยแปดสิบ บาท L A Color เป็นเครื่องสำอางของอเมริกานะจ๊ะ ที่ราคาไม่ได้แพงมาก แต่โอเค คุณภาพโอเค ของรุ่นนี้เป็น mineral eyeshadow นะ ก็เป็นเอ่อเครื่องสำอางที่มาจากแร่ธาตุธรรมชาติ แบบพวกปราศจากน้ำหอม เอ่อ แป้งหรือสารที่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ เพราะ firm มาว่าเป็น mineral นะ สองสีธรรมชาติ สี บี เอ็ม อี ห้าเก้าห้า Soul นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม กรัมนะคะ สวอตสีให้ดูดีกว่า pigment นะคะ สีชัดมากเลย แล้วก็ไม่มีวิ้งนะคะ ไม่มีเกล็ด shimmer แต่ว่าเนื้อก็ไม่ได้ matte มาก ยังวาวๆอยู่ นี่ถูนานมากแล้วนะ อาจจะแบบเอาแปะๆไว้หน้าแฟนเพจให้ดูนะว่าแต่ง palette นี้เป็นยังไงบ้าง โอเค หมดแล้ว เรียบร้อย ของปกติเขาจะมาส่งประมาณวันที่ ยี่สิบอะค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะ ที่เราได้รับนะ เดี๋ยวเดือนหน้า <laughs> จะไม่เลทอย่างนี้ละสัญญานะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าของเดือนนี้ใช้เป็นยังไงบ้าง แล้วเปิดกล่องเดือนหน้านะจ๊ะ ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวมาทำคลิปอะไรอีกเยอะเลย เราอยากทำนะ แต่ว่านั่นแหละไม่ค่อยมีเวลา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ